ค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องน้องพาขวัญน้องแผ่นดินจ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยนะครับอาทุกครับหน่อยอาทุกครับผมชื่อน้องแผ่นดินครับ อายุได้หนึ่งขวบกับสองเดือนแล้วครับอามาเจ้าเจ้าของช่องมาแล้วมาแล้วมา
ไปป้าไปป้ามาไป
โอ้เจ้าของช่องช่วงนี้ไม่ค่อยออกกล้องนะคะ
ไปหาป้าไปหาอยู่ไป
อ่าเมื่อวานโพสเฟซไปนะคะพอดีว่า
คุยกับเขาก่อนแป๊บเดียวคุยแป๊บเดียว
น้องแผ่นดินเพิ่น อ่าเศร้ากินนมผงล่ะ
แป๊บเดียวนะ
ที่แรกอ่าลองซื้อนมกล่องไม่เพิ่นกินนะคะ ที่นี่ ปรากฏว่าโอ้หมอ ปรากฏว่าเพิ่นกะติดนมกล่องก็เลยเออบ่บ่กลับบ่กลับไปกลับมาย่านเพิ่นท้องเสียนะคะก็เลยเออเอาสู้ครับอีกแล้วโอ้เก่งจังเลยเด็กมีมารยาท ก็เลยว่าพอดีว่าคุณแม่ซื้อมาตุนไว้นะคะ น้องทานสองยี่ห้อผสมกันนะคะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้โฆษณาให้ใครนะคะ พอดีว่าเดิมอะน้องทานสองยี่ห้อนี้ผสมกัน นะคะ ที่แรกเพิ่นทานอันนี้ทายหลายโพดอันนี้ก็บ่ค่อยทายก็เลยเอาผสมกัน
เอาเอาอันนี้ออกหน่อยเอามองเห็นอ่ะ
ก็เลยแบบ อ่ะโอเค ที่นี่ ปรากฏว่าน้องก็เลยบ่ได้กินบ่ได้ใส่นะคะ ตอนนี้ ก็เลยโพสต์เฟซไป โอ้โอ้โอเค โพสต์เฟซไปเออนะคะ โอมาโอ้จะช่วย
อ่ะ
<laughs> รู้สึกว่าจะโอนอวนเหลือเกินอ่ะ นี่นะครับ อันนี้น้องแผ่นดินขอส่งต่อให้กับ อ่า เอฟ ซี นะคะ ที่น้อง น้องทานเนาะปรากฏว่าอ่ามีผู้โชคดี สองท่านนะคะ อ่าคนแรกสักครู่นะคะ แม่มาเอาร้านเลยได้ไหมเจ้าข่าว มาอุบร้านออกไปเนี่ยยันจับว่าท่านนะ เดี๋ยวต้องเอาน้องออกไปจากเฟรมก่อนนะคะ ไม่งั้นขวาไม่ทันอ่ะ อ่ะ เอาน้องไปอยู่นอกก่อนนะคะ อ่ะพี่บาขอมาช่วยเป็นพิธีกรหน่อยค่ะ ไหนล่ะ จะเราโทรศัพท์ไป
ถือไปแล้วป่ะ
เดี๋ยวย่ายซื้อไปหรอวะ ว่าโทรศัพท์อันเมื่อกี้เอาเมื่อกี้แม่วางไว้ไหน เมื่อกี้วางไว้ไหน
หยุด
เราหลงวางไว้ใส่
ตรงโต๊ะนี้ป่ะ
แม่เอาถือไปหรอวะ
บ่ได้
ยืมโทรศัพท์นะ
บ่ได้เอามาเลย
เอ้า
เอาเมื่อกี้ก็ยัง
บ่ได้ใส่ไป
เอา
เดี๋ยว stop ก่อนไหม stop ก่อนไหม
ทำไมไวจังน้องแผ่นดิน stop กันกันเลยค่ะ ดีนะเรามีกล้องอ่ะ <laughs> จับ
ไม่
เราจับขโมยตัวน้อยได้แล้ว
ขโมยตัวน้อยๆอีก
ขโมยตัวน้อย เพิ่นแอบไปนะคะ แต่ก็ต้องไม่ต้องดุเขานะคะ แค่บอกเขา อ่าผู้โชคดีนะคะ อ่าตัดสินจากอันคนที่ลงชื่อใต้ใต้คอมเมนต์ก่อนเนาะลงชื่อ
วางก่อนได้ไหม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ขอ
มานี่มานี่มาหายายก่อนเร็ว
ขออัดคลิปก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยเล่นลูก
น้องพาขวัญมานี่มา
นะคะ ก็จะ นี่นะคะ
แม่น้องดีน
เป็นคลิป มาร้านติระย่าย นี่นะคะจากโพสต์นี้เมื่อวานที่ ที่โพสต์ไป นะคะ น้องแผ่นดินขอ ขอมอบนี้ต่อนะคะ
เดี๋ยวป้าป้าป้า
ก็ได้ผู้โชคดีมาแล้วนะคะ
ไอ้นี่ก็ยาก
เอส ยี่สิบหก นี้ขอมอบให้กับอ่า น้องน้อง F อ่า Facebook ชื่อหนึ่งเดียวนะคะ
อย่าอย่าดึงน้อง
อันนี้ค่ะ
ป้าไปหาใจดีบอกป้า
ดูจาก อ่าตัดสินจาก คนที่เม้นก่อนนะคะก็เลยให้สิทธิ์คนนั้นก่อนนะคะ เพราะว่าบ่ได้ตั้งกติกาไว้นะคะ ก่อนเนาะผู้โชคดีไปจริงๆก็อยากมีอยากมอบให้ทุกคนนะคะแต่ครั้งนี้ก็คือมัน <laughs> มันมีสองกองค่ะก็เลยบอกนี่นะคะ ชื่ออ่าน้องอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าชื่อคุณแม่เขานางอุมาพรอยู่ขอนแก่นนะคะ อยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองสี่หมู่สองตำบลเกาะมะนาวอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมินะคะ
อ๋อคนชัยภูมิ <laughs> ยินดีด้วยนะจ๊ะ
อ่าคนชัยภูมิ จ้า อันนี้ก็คือกล่องแรกได้ไปเนาะ
ค่ะ
เอส ยี่สิบหกจุดสองต่อไป เอ็นฟาแลกนะคะให้กับคนนี้เนาะ เพราะว่าเขาเขาเม้นก่อนดูจาก ที่แรกว่าสิจับฉลากเอ๊ะมันก็เลยเออมันยุ่งยากไปมันก็บ่พอสิได้จับนะก็เลยให้ สิทธิ์คนที่แบบเม้นก่อนละกันนะสัน
เออ นักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ
ค่ะก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะนี่นะคะ
อาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
<chuckles>
วิรินทิลานะคะเอ็นฟาค่ะพี่จ๋าบ้านแบมอ่ะโอเคเดี๋ยวไปให้ค่ะเป็นพี่บุญเป็นพี่บุญเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะไปมอบให้เขานะคะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ พอดีว่าอ่านเจอคอมเมนต์แล้วก็เลยรู้สึกแบบเอออยากมอบให้น้องเป็นการส่วนตัวนะคะอันนี้ อ่า ก็คือใครสนใจก็ส่งให้น้องได้นะคะอันนี้ก็คือชื่อว่าน้องการ์ตูนนะคะคุณแม่คอมเมนต์มาบอกว่าน้องได้สองขวบสามเดือนป่วยพิการทางสมองทานนม เอส ยี่สิบหก สูตรสูตรสองสีม่วงนะคะสูตรนี้เลย อ่าชื่อน้องการ์ตูนนะคะอยู่อำเภอตะการจังหวัดอุบลนี่เองนะคะ
อืม
คุณแม่ก็เลยแบบว่าเออ อ่าก็เลยซื้อเพิ่มให้ละกันเนาะ
อ๋อกล่องนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะให้ให้กล่องใหญ่เลยนะคะรู้สึกสงสารน้องด้วยเนาะ
คุณจ๋ากล่องกล่องนี้อ๋อกล่องใหญ่เลย
อันนี้เป็นชื่อผู้โชคดีสองท่านนะคะ คุณอันนี้น้องการ์ตูนมอบให้น้องการ์ตูนกล่องนี้นะคะเดี๋ยวจะแพ็คให้
อืม
อันนี้คนนี้อ่ะโอเคเรามาเริ่มแพ็คกันเลย
อือฮึ ค่ะ
มันยาวไปบอสเมลิน
ไม่ ไม่ยาวหรอกค่ะ อันนี้ สาม นาที อันเก่าอันนั้น สอง นาที
กล่องซีได้ไหม
อันนี้คือความตั้งใจที่คุณจ๋าจะส่งต่อนะคะ
ใช่ ส่งให้ฟรีนะคะไม่ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อืมค่ะ
นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยเนาะ ก็คงไปไหนมาไหนลำบากนะคะเราก็เข้าใจ
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าส่งให้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายเพราะต้องโอนค่าส่งค่ายังมาให้เอา
ได้บ่
เล็กไปไม่เป็นไร ก็มอบให้ด้วยใจ เนาะน้องแผ่นดินส่งต่อ ขอให้มาใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้ว ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปได้โดยเร็วเนาะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องพาขวัญน้องแผ่นดินจ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ช่อง แผ่นดินจวดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะ
อุ๊ย
เน่เน่
มันปิวมันปิวไปไหนแล้ว
พี่รบกวนเอาเอากองใส่ใส่ซี่ดีๆเนาะมาให้พี่
นี่นะคะ นี่นี่คือรายชื่อผู้โชคดีนะคะ
ค่ะ
อะไรนะเนี่ย คุณอะไรเนี่ย คุณอุมาพรขอนแก่นบำเหน็จนรงค์นะคะ
อันนี้จริงๆเรา อันนี้หนูหาหากองขนาดให้ให้เขาเรียกอะไร
ยังมีนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ทีมงานมาถ่ายทำนะคะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็จะมอบปึ๊บเปิดมาก็จะ
อ่านะคะ อัน อันนี้
มอบของจริงนะคะ
อันนี้อันไหนไม่รู้
อันนี้ชื่อที่อยู่ยุทธพล <laughs> เขาจะได้รู้
อือหือ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืมนะคะ นี่นะคะ อันนี้ อันนี้คือของ เดี๋ยวนั้นนะขอดู
ของที่อยู่ชัยภูมินะคะ อ่ะ อันนี้ผู้รับนะคะ
ผู้รับนะคะ อุมาพรขอนแก่น บำเหน็จนรงค์นะคะจังหวัดชัยภูมิบ้านรินเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ผู้โชคดี ค่ะ
อันนี้คือน้องผู้โชคดีนะคะ
ค่ะ
หนึ่งท่านนะคะ
ท่านเดี๋ยวอีกหนึ่งท่านสักครู่ เดี๋ยวหากล่องมาแป๊บนึงยายาลูกยาพอดีป่ะหนูดีดี
นะคะ ไอ้จอนนี่ก็
เอาดีไป
<laughs> เลี้ยงลูกสาวกับลูกชายค่ะ อ่า
ที่ร้านก็ยังส่งพวกปลาส้มไส้กรอกอีสานแหนมซี่โครงหมูปกตินะคะ อ่า ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ add ไลน์ ไอ อี ไอ ไม่ใช่ อะไรนะ
J O N
อ่า ใส่ at sign นำหน้านะคะ at sign J O N N I E เจ็ดสี่เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
หรือโทร ศูนย์หกห้าหกสองแปดเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ เพื่อไพ่แบบว่า เออ ออกไปหาแนวกินลำบากจังสินะ สั่ง หนึ่งพัน บาทเราฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ อันนี้ให้กับน้องการ์ตูนนะคะ
อ่าค่ะ น้องการ์ตูนที่
ป่วยพิการสมองนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือให้กล่องใหญ่ที่ที่อำเภอตะการนะคะ
อืมที่อุบลนะคะ การพืชผลอุบลราชธานี
ใช่พอดีคุณแม่เขาเม้นมา เราก็เลยอ่ะโอเค อยากมอบให้น้องเป็นการส่วนตัวนะคะกับบ่ฮู้จักเพิ่นหรอกแต่ว่าก็อ่าเป็นเพื่อนในเฟซเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังมิตรภาพทางโซเชียลอ่ะ เดี๋ยวส่งให้วันนี้เลยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ น้องการ์ตูนเจอ
น้องการ์ตูนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ผู้โชคดีหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านนะคะ
ค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า
ส่วนอันนี้เดี๋ยวไปมอบให้กับ เขาอยู่ในตัวพี่บูลก็เลยไม่ต้องแพ็ค
อ๋อ คุณจ๋าจะถือไป อ่า ไปให้ต่างหาก
ใช่ค่ะเวลาเข้าพี่บูลก็คือจะไปมอบให้เขา
โอเค
โอเค คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปน้องแผ่นดินน้องพาขวัญเจ้าเดอะซีรีส์ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามด้วยจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ <laughs>